งัวกระเทยก็ว่าตีอย่างนี้นี่
มีติอย่างนั้นด้วย
ตีอีกตีหลายคนแล้ว
<laughs> ก็ติของคุณตานะ
เออตีหลายคน
เอาตรงไหนตาชี้ดูหน่อยเอาไม้ชี้ดูหน่อยติตรงไหนนะ อ๋อไอไอโหนกตรงนั้นน่ะ
เออ
เขาอยากได้อันใหญ่หรืออันเล็ก
ว่าก็ว่าให้เป็นกลมใหญ่ๆนะเหมือนงัวพันธุ์อ่ะ
อ๋อ ครับผม
เออแบบนี้เขาว่างัวกระเทยเขาว่าเฮ้ยปกติหลายอย่างหลายคน
อ๋อ
บางคน บางคนไม่ติก็ว่าแต่มันอ้วน
ครับผม
มันสมมันเสมอขาขาอะไรมันตอบ
อืม
ปุ๊บกับตัวมันเลย
ครับผม
มันจะขามันรีบ ตัวมันใหญ่ดีอย่างนี้
ครับผม อืมผมว่า ให้แต่อ้วนเนี่ย
เออ
น่าจะยืนพื้นตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เออ
อย่าไปติอย่างอื่นเลยเนาะ
อย่าติอย่างอื่นเลยอย่าติไว้ทำไมก็สันเสริญ
เออจะไปสัน
<laughs> มันเป็นธรรมธรรมชาติของมัน
ใช่ครับจะขายวัวนะต้องไปดูที่ตลาดก่อน
เออ
ว่าวัวราคาเท่าไหร่คุณตาเคยได้ไปดูบ้างยัง
เออไม่เคยไปไม่ได้ไม่มีใครดูแลช่วย
อ๋อ
แม่บ้านก็ไปไม่ได้เดินตามวัวไปทันแล้ว
ครับผม แสดงว่าก็ขายตามสภาพจริงๆอ่าอย่างเช่นตัวนี้ถ้าขายนี่เท่าไหร่เนี่ยตัวผู้
เออตามสบายยิง นี่เขาขอให้กับสามพันห้าเลยเด้
ฮะ
นี่ก็ยังน้อยก็ให้สามพันห้าเนี่ยแหละ
อย่างน้อย
อย่างน้อยนะพูดจริงเลย
สามพันห้า
เอออย่างนั้นก็อย่างน้อยก็ยังให้ก็หกพันอ่ะนี่ตัวแม่มันนะ
โอ้แม่มันหกพันตัวนี้สามพันห้า
เออ เออ
ทำไมมันถูกแสนถูกแท้
ก็ถูกจริงๆว่าว่าถูกถูกจริงแหละ
ไม่ใช่ถูกเล่นๆเลยนะ
ถูกเลยนะไม่ใช่ถูกเล่นถูกจริง
ถูกจริงๆเลยนะโอ
เออ ถ้าเราไปซื้อเขาก็หมื่นกว่า
้ เออแปลก
แปลกอย่างเดียวแบบตัวนี้แหละ อย่างน้อยอย่างขึ้นอย่างตัวก็หมื่นกว่าหมื่นห้าหมื่นหกอย่างเดียว
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อสุขีทหารครับ
สุพีนะ คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ไปพื้นพื้นบ้านพื้นเมือง
พื้น พื้นเมืองเรานะ
ครับ
ทำไมถึงได้เลี้ยงสายพันธุ์นี้คุณตา
ไม่เป็นเรื่องแต่ แต่โดนนานมาแล้วแต่สมัย
เลี้ยงมานานแล้ว
ตั้งสมัยครูเรือนยังยังอยู่
ครับผมโอ้เลี้ยงมานานมากๆเลย
อืม อ่าแต่แต่
ทำไมถึงได้เลี้ยงสายพันธุ์นี้คุณตา
ว่าแต่มันหาพันธุ์ใหญ่กับมันมันไม่มีทุนด้วยเหรอ
ครับผม
แต่ทุนแบบนี้มันง่ายกว่าครับสะดวกดีไม่พร้อมด้วย
ง่าย อืม ไม่ผอมด้วย
ครับนี่ไม่เคยเคยปลูกไฟมันปล่อยอย่างเดียว
โอ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ก็ ไม่เคยหยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ไม่มีเลย
ครับผม เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยไม่
ให้กินหญ้ากินฟาง
กินหญ้ากินฟางแล้วก็ปล่อยไป
ครับผมโอ้
ตอนเย็นก็กลับมา
แต่ว่าสภาพดีมากเลยนะ
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย
นี่แหละครับ
ครับตั้งเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ
อืม
สามสิบกว่าปีถึงหกสิบ หกปีแล้ว
เลี้ยงเกือบสามสิบกว่าปีเลยนะ
ที่ สามสิบกว่าบ้างอะ
เลี้ยงสายพันธุ์นี้เลยนะ
ครับใช่นี่
เคยคิดอยากจะซื้อตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงไหม
ไม่ไม่ไม่อยากอะไรเลย
ทำไมถึงไม่อยากได้คุณตา
นี่ในพันธุ์แค่นี้เหลือติดลูกลูกตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ
เออนั่นน่ะ
มีหนึ่งตัวเนาะเหมือนจะตัวใหญ่เหมือนกันนะตอนนั้นนะ
เออนี่ ตัวใหญ่แต่
เหลือแต่กระดูกเลยนะ
แต่ลูกก็นี่ลูกตัวดำๆเนี่ยตัวผู้
อ๋อ
ไม่ไม่เท่าตัวนี้หรอกตัวนี้โอ้โหกินยามีไม่เลือกเลย
ไอ้พื้นบ้านเรานะ
คุณว่านะ
กินหญ้าไม่เลือก
ไม่เลือกกินอะไรก็กินหมดแกงแค่กินหมดตัวนั้น
อืม หญ้าแห้งกินหมด ไอ้ตัวนู้นเราเป็นไงบ้างคุณตา
กินอ่ะเดี๋ยวมันกินอ่ะเด็ดๆเอา
อ๋อ
เหมือนขี้เกียจ
ขี้เกียจกินนะ
ครับ
กูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว <laughs> อยาก แต่ว่าตัวนี้กินเต็มคำเลยนะ
โอ้โหเต็มคำเลยนี่ลูกเลยแต่เขาเนี่ย
โอ้กินดีมากๆครับผมอันนี้เห็นกับตาเลยนะว่าพื้นบ้านเรานี่กินดีมากๆเลย
กินดีถึงสองตัวหนึ่ง ครับ กินดี
ก็เหมือนที่คุณตาบอกจริงๆเนาะ
อ่าเอ๊ะ
เพราะว่าวัวพื้นบ้านนี่ดูสิครับคุณตาดู กินไม่ยกปากเลยเนาะ
กินยกปากเลยเสร็จกินตัวนี้กินเคลียร์อย่างเดียว
กินดีมากๆเลย
จับควบยังกินฟางแบบเต็มปากเลยเหรอ
อืม รวบอย่างเดียวเลยเนาะ
ทวบอย่างเดียว
อืม
ตัวนั้นกินโอ้ยเรียกเอาเดี๋ยวมันทำให้เอาเอามาตีนเคลียร์ออกคิดว่าในใจ
เนี่ยนะ
เห็นมันกินค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์มันก็
อ๋อ
กัดกัดได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ยเหนื่อย
คนเลี้ยงก็เหนื่อย
เหนื่อยเห็น
ไอ้วัวก็เหนื่อยเหมือนกัน
เห็นเห็นมันกินเหนื่อยนี่แทน
เหนื่อยแทนวัวใช่ไหม
เออ
กินเหมือนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่รอดเนาะ
ไม่อยากกินชีวิตรอด
ครับผม
เดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้ท้องหรือเปล่าคุณตา
ทองแล้ว
ท้องกี่เดือนแล้วครับนี่
เฮ้ยมัน ถึงเดือนแล้วถึงถึงทับ
คุณ คุณตาผสมพันธุ์ยังไง
พันพ่อจงบ้านโคกแหละ
ผสมธรรมชาติ
ธรรมชาติตัวนั้นธรรมชาติของพลอยต่อยนะ
อ๋อ ครับผม
ธรรมชาติ
ทำไมถึงเลือกผสมธรรมชาติคุณตา
ไว้มันง่ายกว่าเลยมันราคาไม่แพงด้วยเหรอ
อื
อืมเจ็ดแปดร้อยก็ได้แต่ห้าร้อยก็ได้
ม ครับผม
แต่แต่แต่เจ้าของ
จะเอา
สัตว์ก็เอา
ครับผม
ตัวนี้ถ้าขึ้นปั๊บ ครั้งหนึ่งพันหนึ่งนี่ บุบครั้งหนึ่งห้าร้อย
อืม ครับผม
สักครั้ง พันหนึ่ง
แล้วไอ้ตัวใหญ่ๆตัวนั้นคุณตาได้มายังไงครับ
นี่ก็ พันมาจากบ้านศิริชาของ
อืม
บัวติดทิศจิต
ครับผมซื้อมาบ่
ไม่ใช่เขาเอาวัวเขามาทับตรงนี้แหละ ก็
อ๋อ
ของลูกเขยเขาเดี๋ยวนี้ พากันไปแล้วลูกเขยเขา
ครับ ครับผมก็แสดงว่าวัวพื้นบ้านของเรานี่ก็เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วเนาะ
แต่ ง่าย
ครับผม
เห็นเขาตัวตัวใหญ่ๆเห็นลุงกำลัง
เหลือแต่กระดูกเนาะ
เห็นตัวดู
ครับผมแล้วคุณตาได้ซื้อหัวอาหารซื้อรำซื้ออะไรให้กินบ้างไหม
ใคร เออไม่ให้เคยเลยไม่เคยแต่ต้องทำอะไรไม่ให้กินหรอก มันยุ่งยาก มันเคยกินแล้วมันหยามมันเคยสวนมันเล่นวิ่งเข้าบ้านเลยเลย
อืม โอ้
เอออย่างนั้นก็ไม่เคยกินสัก เลย
ครับผม
ตอนนั้น
ถ้ามีให้กินมันกินเยอะเนาะเปลืองด้วย
กินเยอะ เปลืองด้วยไหนด้วยหรือหาด้วยโอ้ย ตากากน้ำตาลใส่ใส่หญ้าใส่อะไรมึงพวกนี้ไม่แตะต้องเลยเนี่ย
นี่แหละครับ
เออแต่แต่ตัวนั้นไม่เหลือ
อ๋อดีนะผมว่านะ อ๋อ
กินหมด
ครับผม
ตัวนี้ไม่ไม่เอาแล้ว
ครับผม
ไม่สนใจ ผมหาเลยตัวนั้นยังมึงไปคอยกินนั่นพวกนั้น
ครับผม
ตัวนี้มันโห ไปถึงบ้าน งมหาเลยแหละ
อ๋อหาแต่ของดีๆ
กับ
หาแต่แนวเสียตังค์ <laughs> ครับผม
เสียตังค์หนึ่ง กับ
แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยได้ขายวัวบ้างแล้วยังคุณตา
ขายแต่ขายแต่ลูกสาว ตาเสียสองข้างขายหมด
อ๋อ
เจ็ดแปดตัว อันนั้นใครรับบันเจิด
ครับผม
ลอง ลองเจี๊ยบซื้อโอ้โห
อื ม
ตัวสามหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแสนกว่าเลยรักษาตาไม่ทันหาย
ครับผม
สัตว์สองข้างเลย
อ๋อ
อย่างนั้นเกือบถึงยี่สิบนะ
วัวของคุณตานะ
เออปล่อยอย่างเดียวขึ้นต้นอย่างเดียว
ช่วงนั้นคือจำเป็นต้องขายจริง
ถ้าใครจริงจนพอค้ามาถึงโห ทำไมอ้วนจังวะ ว่าพูดราคาเท่าไหร่เขาไม่ต่อเลยนะ
ทุกวันไอ้เมื่อก่อนนะตอนที่วัวอ้วนนะ
เออ เอออ้วนอ้วนขนาดนี้แหละ
อ๋อ
บางทีขายแม่ลูกก็สามหมื่นก็
ครับผม
ก็มี โอ้โห
ตอนที่นายฮ้อยมาไม่ต่อราคาเลย
ไม่ต่อเลย
เพราะวัวเราสภาพดีนะ
สปาดิเห็นใครมาก็โอ้โหไม่ขายโอ้โหไม่ขายหรอก
ทำไมคุณตา
<laughs> เดี๋ยวมันยังเยอะยังยังน้อย
อ๋อครับผมแต่แปลกนะวัวของฝูงของคุณตากับของคนอื่นนะของคุณตาจะอ้วนนะ
เดี๋ยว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 ผมเดินเห็นเห็น
อ่า
มันต่างกันขนาดไหน
ใช่ครับคุณตาเป็นเพราะอะไรครับคุณตา
<laughs> เป็นเพราะอะไรกับเพราะ พันธุ์มันมันต่างกันพันธุ์พันธุ์ใหญ่กับพันธุ์เล็กมันไม่เหมือนกัน อืม
อืม
มันพันธุ์ใหญ่มันเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยแค่ลูกตัวเดียวนี่นี่เหลือแต่กระดูก
ครับผม
นี่ นี่ยังยังไม่ทับถ้าจะทำให้คนขึ้นขึ้นขึ้นมัน มันกินมันหามันขึ้นแล้วมัน
อืม
คลอดลูกแล้วมันเหลือแต่กระดูกมัน
ครับผม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตาครับภูมิใจไหมครับที่ได้เลี้ยงวัว
ภูมิใจถ้าไรวัว ยืมเงินใครก็ไม่ไม่ให้หรอก
อื
อืม
ม
นี่นี่มีเงินไว้เอาเท่าไหร่ก็ว่าเลย
ทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้แต่ก่อนแต่ก่อนกูไม่ได้เลย
ครับผม ไปหาใครเขาก็จะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
ไปหาที่ใครๆก็วิ่งหนีอย่างเดียวเอาแต่
อ๋อ
ขอแต่โฉนดอย่างเดียว เราเราทำโฉนดยังไม่เป็นเขาบอกเขาเขาก็อย่างนั้น
โอ้คำพูดที่ดีมากเลยครับคุณตา
เออ รู้สึกสมเลยนะแต่สมัยก่อน
อืม
ขอแต่โฉนดที่ดินไอ้ก็ น้ายังไม่ทำโฉนดที่ดินยังไม่ได้เลย
ครับผม
ยังทำไม่เป็นบอกที่สมอย่างนี้
อืม
จนร้องไห้กลับบ้านเลย
โอ้โห
ให้แฟนไปเอาไหนว่าพูดอย่างนั้นกับ
อืม
กับลุงเขามันใช่เขาไม่ได้พูดเขาพูดจริงๆกับปากกับตาเลย
อืม เป็นจุดที่ทำให้เราอยากเลี้ยงวัว
เออเรื่องดวงเลยเลยมาแต่ก่อนกลองเคลื่อนเอ้ยใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อย
ครับผม
ทีละก็โตไปพักพักไปพักไปคิดว่าตัวไหนใหญ่ๆด้วยกับเอาไว้ตัวไหนไม่ไม่ไม่ใหญ่ก็ขาย
ครับผม
คัดไว้คัดไว้ตัวไหนคัดไว้เรื่อยๆเรื่อยใหญ่มันเรื่อยๆ
อืม ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป
อืม ไม่ใหญ่เกินไปก็กำลังพอดี
ไม่เอาใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ไม่เอาละ มัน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 เดินอุ้ยใหญ่อุ้ยใหญ่เนี่ย
ครับผม
มันทันหมุนนี่เดินไปกับโองางแงงแงงเลยอืม
อืม มันไม่เหมาะกับบ้านเราหรือเปล่า
มันไม่เหมาะ นี่ครับว่าเดิน ไว้วิ่งไม่ทันแล้ว
โอ้นี่แหละครับอ๋อ
เออถ้าขึ้นจากนนทรายมันมันเขาว่าเอาเอารถเอารถโอ้ยมาเอารถไม่ทันแล้ว บางทีเขาเขาจะ
อืม
ลงไปทางทางไหนทางไหนไม่รู้เด้องัวนี่ครับว่าจะลงตรงไหนก็ลงเลย
ครับผม
ไม่ขึ้นเหมือนงัวบ้านโคกบ้านอะไรเขาไปไหนไปเลยกับทางกับพอศึกษานี่ไม่ไม่ได้หรอกรถ
อืม ครับผม
เอาไม่ได้
คุณตาครับที่เขาบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วขาดทุนจริงไหม
เจ๊ง ไม่ได้ก็หมื่นกว่าซ้ำนี่อย่างน้อยก็ห้าพันหกพันเนี่ย
จริงเหรอครับคุณตา
เออหกพันก็ยากนี่
อ๋อ หกพันก็ยากนะ
ยากนะ
เคยเจอราคาวัวถูกขนาดนี้มาก่อนไหม
เออไม่เคยเพิ่งปีนี้ที่สองสามปีมานี่แหละโอ้สองปีมานี่
ที่ราคาวัวถูกมากเลยนะ
ถึงมากจริง
อืม คือผมไปเจอหลายคนนะเขาบอกว่าถ้าชาวบ้านเราจะขายวัวนะต้องไปดูที่ตลาดก่อน
เออ
ว่าวัวราคาเท่าไหร่คุณตาเคยได้ไปดูบ้างยัง
เออไม่เคยไปไม่ได้ไม่มีใครดูแลช่วย
อ๋อ
แม่บ้านกับไปไม่ได้เดินตามวัวไปทันแล้ว
ครับผม แสดงว่าก็ขายตามสภาพจริงๆอ่าอย่างเช่นตัวนี้ถ้าขายนี่เท่าไหร่เนี่ยตัวผู้
เออตามสบายยิง นี่เขาขอให้กับสามพันห้าเลยเด้
ฮะ
นี่ก็ยังน้อยก็ให้สามพันห้าเนี่ยแหละ
อย่างน้อย
อย่างน้อยน่ะพูดจริงเลย
สามพันห้า
เออจากนั้นก็ยังน้อยก็ยังให้ก็หกพันอ่ะนั่นตัวแม่มันนะ
โอ้แม่มันหกพันตัวนี้สามพันห้า
เออ เออ
ทำไมมันถูกแสนถูกแท้
ก็ถูกจริงๆว่าว่าถูกถูกจริงแหละ
ไม่ใช่ถูกเล่นๆเลยนะ
ถูกเลยนะไม่ใช่ถูกเล่นถูกจริง
ถูกจริงๆเลยนะโอ
เออ ถ้าเราไปซื้อเขาก็หมื่นกว่า
้ เออแปลก
แปลกอย่างเดียวแบบตัวนี้แหละ อย่างน้อยอย่างขึ้นอย่างตัวก็หมื่นกว่าหมื่นห้าหมื่นหกอย่างดีนะพออุดหนุนไปได้เนี่ยมีอะไร
อืม พอทูๆไถๆเนาะ
ถูกไทยไปได้มีอะไรเดี๋ยวหา
ครับผม
วันนั้นขาย ใส่ค่าไถสองตัวหมื่นแปด
พอดีเป๊ะเลย
เว้ยเลย
<laughs>
แม่แม่เขาใหญ่ด้วยนะอ้วนด้วย
ไม่ไม่ใช่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่ก็ของคนลูกเขยบัน
อืม
บันตะแดด
ครับผม
เป็นพวกปยายคำเนี่ย
ครับผม
คนเขี้ยวหมาก
อืม
ตัวผู้ตัวหนึ่งพร้อมตัวนี้แหละ ได้ตัวละแปดพันโอ้
อืม
อ้วนอ้วน
ครับผม
แล้วว่าขาดทุนโว้ยมันได้ขาดทุนยังไงก็ได้กำไรก็ว่าได้กำไรเฮ้อ
อ๋อเขาบอกว่าซื้อไปขาดทุนอีก
เออขาดทุนเออ
ในห้อยเนี่ยนะ เขาบอกว่าซื้อไปแล้วขาดทุนอีกโอ้โห
ขาดทุนอีก
มันจะมีเหรอคุณตา
นี่ลองพวกเขาซื้องัวไปไม่ไม่ได้ยินพวกเขาว่าขาดทุน ได้ไม่แต่ได้ได้แล้วเพราะว่าวัวมันสมบูรณ์แบบ
อืม วัวที่จะขายได้ราคาดีก็คือวัวที่อ้วน
ที่อ้วนที่ สูงกบแบบนี้เนี่ย แต่บางทีเขาบางคนตีตีว่าตีงอนก็โอ้ใช่ว่าอะไรงอนก็เรียกอะไรวะ นี่
ด่าง
บอกมันที่ที่คอนี่เนี่ย
ตียังไง อ๋อโหนกมัน
เออก็ว่าบางคนว่าตีว่า เหมือนงูกระเทยก็ว่าตีอย่างนี้นี่
มีตีอย่างนั้นด้วย
ตีอีกตีหลายคนแล้ว
<laughs> ก็ตีของคุณตานะ
เออตีหลายคน
เอาตรงไหนตาชี้ดูหน่อยเอาไม้ชี้ดูหน่อยตีตรงไหนนะ อ๋อไอไอโหนกตรงนั้นน่ะ
เออ
เขาอยากได้อันใหญ่หรืออันเล็ก
ว่าก็ว่าให้เป็นกลมใหญ่ๆนะเหมือนงัวพันธุ์อ่ะ
อ๋อ ครับผม
เออแบบนี้เขาว่างัวกระเทยเขาว่าเขาว่าตีหลายอย่างหลายคน
อ๋อ
บางคนบางคนไม่ตีก็ว่าแต่มันอ้วน
ครับผม
มันสม่ำเสมอขาขาอะไรมันตอบ
อืม
ปุ๊บกับตัวมันเลย
ครับผม
มันจากขามันรีบ ตัวมันใหญ่ดิอย่างนี้
ครับผม อืมผมว่า ให้แต่อ้วนเนี่ย
เออ
น่าจะยืนพื้นตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เออ
อย่าไปติอย่างอื่นเลยเนาะ
อย่าตีอย่างอื่นเลยอย่าตีไว้ทำไมก็สันเสริญ
เอออย่าไปสน
มันเป็นธรรมธรรมชาติของมัน
ใช่ครับ
อย่างได้ก็ว่างูพันธุ์ที่มันใหญ่
ใช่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 คุณตาพูดถูก
ๆเออ
คือถ้าวัวมันอ้วนแล้วคุณไม่ต้องไปพูดอะไรหรอก
พูดอะไรหรอก
คุณไม่ต้องไปตำหนิหรอกคนเลี้ยงเสียเสียความรู้สึกนะ
ตรงนี้ เสียความรู้สึก
ถ้าคุณตาได้ยินอย่างนั้นคุณตารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกแต่ว่าไม่ไม่ซื้อก็ไม่ไม่ซื้อก็ไม่ขายไม่ง้อ ไม่ไม่ลองกินข้าวแบบ
อืม
เดินไปลงกันมากับโอ้ย มันหลังมาอีกไอ้เจ้าเท่าไรจริงเอาเอาที่ที่พูดแหละ สามหมื่น ลดไม่ได้โอ้ยลดไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นแล้วไม่ขาย
อืม
อ่าอย่างนั้นมันมันก่อนไว้ก่อนห้าพัน
ไง ครับผม
ตอนเย็นมาเอา
อืมจากที่ตินะจากที่ตินะอ่า
แต่สองหมื่นห้าเออที่ที่นะเออที่ที่นะ แต่ผมขายวัวไม่เคยว่า ยกแยกแยกแล้วก็พูดคำเดียวสองคำจบเลย
ไม่ต้องมาเยอะ
มันจงจงจริงเลย
อย่ามาตีกัน
อย่าตีกันแล้วเอาคนนั้นมาว่านั้นคนนั้นมาว่าไม่เอา
อ่า อ่า
ไม่ขายเลยยศไปเลย
ครับผม
เออผมพูดอย่างนี้ตรงๆเลย
อืม ผมว่าดีนะคุณตานะ
อืมอย่าไปมาพูดยังไงว่ากันนั่นนั่นตีนั่นตีนี่ไม่เอาผมไม่ชอบจริงนะ
อ่า คือถ้าซื้อไม่ต้องมาติ
นี่มาตีเลย
คุณว่าเท่าไหร่ก็ว่ามา
ว่ามา
สมมติว่าตั้งสามหมื่นก็สองหมื่นห้าก็คือสองหมื่นห้า
เออ สิบห้า
ไม่ต้องบอกว่าเออมันมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้อง
อืมถ้าเห็นใจกันว่าอ่ะลดสักร้อยหนึ่งเหรอ
อ่าอ่า
ว่าไป
ครับผม
ธรรมชาติอืมว่าถึงถ้าเขาพูดดีเรื่องก็โอ้เห็นลดให้ก่อยจากร้อยหนึ่งได้ไหมเอาได้โอเค
อืม ใช่คุณตามันอยู่ที่คำพูดเลยเนาะ
เขาพูดแล้วผมมองมองมองไม่ลดให้สักบาทเลยนะ
เนี่ยนะ <laughs>
<laughs> จริงๆนะ นี่ไก่วัวมาตั้งแต่ จนสิบกว่าตัวไม่ไม่เคยต่อรองกันเลย
อ๋อ
ใครมาลงเจ็บมาก็จับใส่รถใส่รถไปเลย
ครับผม
นี่ตกไปขึ้นหน้านี่ก็ขึ้น
อืม
แย่ตูดเข้าไหลขึ้นเลย
ครับผม